เปรตโยมพ่อโยมแม่ขอส่วนบุญ ค่ำคืนแห่งความเงียบสงัด หลวงพี่ทองทัพยืนแผ่เมตตาอยู่หน้าเจดีย์บรรจุอัฐิของโยมพ่อกับโยมแม่ แต่เมื่อท่านกำลังจะกลับกุฏิ ชายผ้าสบงก็ถูกกระตุก เหมือนมือของใครบางคนมาดึงเอาไว้ พร้อมกับเสียงหวีดร้องโหยหวนแสดงถึงความเจ็บปวด ทำให้ท่านต้องหันมาดู พบเปรตตัวสูงใหญ่สองตน เป็นเปรตผัวเมีย เนื้อตัวสกปรกมอมแมม กำลังหวีดร้องอย่างน่าเวทนา เปรตทั้งสองนั่งลงก้มกราบหลวงพี่ทองทัพ พร้อมกับหงายฝ่ามือขึ้นสองข้าง แสดงกิริยาว่าต้องการขอบุญจากท่าน อาตมาได้แผ่เมตตาและอุทิศบุญให้กับโยมพ่อโยมแม่มานานหลายปีแล้ว แต่โยมพ่อโยมแม่ไม่ได้มีใจยินดีในบุญอย่างแท้จริง จึงไม่สามารถรับบุญได้อย่างเต็มที่ ทำให้ยังหิวโหยและทรมานเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างไรอาตมาก็ยังจะแผ่เมตตาและอุทิศบุญให้ต่อไปนะ เปรตโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพี่ทองทัพได้ยินดังนั้นก็หวีดร้องโหยหวนอีกครั้ง เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ตนมีใจยินดีในบุญอย่างแท้จริง หรืออาจเป็นเพราะวิบากกรรมอันหนักหนาสาหัสสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ จึงทำให้พวกเขา ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในภพของเปรต หลวงพี่ทองทัพเห็นสภาพของโยมพ่อโยมแม่ที่ต้องตายกลายเป็นเปรตแล้ว ตัวท่าน ก็ได้แต่น้ำตาคลอเบ้า สลดสังเวชใจเป็นอย่างมาก นึกถึงความหลังเมื่อสิบปีก่อน สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น หลวงพี่ทองทัพเกิดในครอบครัวเศรษฐีมีเงิน ทำให้ท่านเป็นคนไม่เอาไหน ไม่เรียนหนังสือเที่ยวเตร่เกเรชอบชกตีกับผู้อื่นอยู่เสมอ นายเทียนกับนางจำเรียง พ่อแม่ของท่าน จึงตัดหางปล่อยวัด ไล่ท่านออกจากบ้าน ทำให้เด็กหนุ่มทองทัพในขณะนั้นต้องเร่ร่อนนอนตามข้างทางไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายปลายทาง อยู่มาวันหนึ่งทองทัพได้เข้าไปนอนในศาลาวัด และได้เจอกับพระอาจารย์เด่น ท่านมีเมตตาอย่างมาก ช่วยสั่งสอนตักเตือนทองทัพทุกเรื่อง จนทองทัพเริ่มกลับตัวเป็นคนดี ซาบซึ้งในพระธรรมคำสอน และได้บวชเป็นพระในที่สุด พระทองทัพรู้สึกผิดกับพ่อแม่อย่างมาก จึงตั้งใจจะไปหาท่านเพื่อกราบขอขมา นายเทียนกับนางจำเรียงเห็นลูกชายบวชเป็นพระมหา ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจแม้แต่น้อย แต่แปลกใจมากกว่า เมื่อพระทองทัพเอ่ยปากขอขมา พ่อกับแม่กลับมีเงื่อนไขว่า ถ้าจะให้อภัยต้องลาสิกขาจากความเป็นพระ แล้วมารับมรดกดูแลทรัพย์สินของครอบครัวเท่านั้น ถ้าพระอยากให้พ่อแม่ให้อภัยแล้วล่ะก็ ท่านต้องลาสิกขาเท่านั้น ทำไมถึงต้องลาสิกขาด้วยล่ะโยมพ่อ เป็นพระจะมีแต่บิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านเขากินไปวันๆเท่านั้นไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไร แก่ตัวมาก็แสนจะลำบากเพราะไม่มีคนดูแลสู้ลาสิกขาออกมาสืบทอดสิ่งที่พ่อกับแม่ทำไว้ไม่ดีกว่าหรือ แต่สิ่งที่โยมพ่อโยมแม่ทำนั้นมันเป็นบาป จะบาปได้ยังไงก็แค่ปล่อยเงินกู้เท่านั้น ก็เพราะปล่อยเงินกู้แล้วเก็บดอกเบี้ยแพงแสนแพงทำให้ลูกหนี้เขาลำบากไงล่ะครับโยมพ่อ ถ้าเขาไม่จ่ายเราก็ไปยึดที่ไร่ที่นาที่เขาเอามาจำนองไงล่ะ ก็สิ่งเหล่านั้นไงที่ทำให้เกิดบาปกรรมโยมพ่อโยมแม่อยู่สุขสบายแต่พวกเขาต้องเป็นทุกข์ เฮ้ยมันจะมากเกินไปแล้วพระเป็นแค่ลูกถือดียังไงมาสั่งสอนพ่อกับแม่ไปเลยจะไปบวชจะไปทำอะไรก็ไป นายเทียนกับนางจำเรียงได้ยินพระทองทัพพูดอย่างนั้นก็ไม่พอใจถึงกับไล่พระลงจากบ้านและบอกว่าจะไม่ให้อภัยพระอย่างเด็ดขาด แม้จะเป็นลูกคนเดียวก็ตาม แต่สิ่งที่พระทองทัพพูดมานั้นก็เป็นความจริงทุกประการ เพราะเศรษฐีสองผัวเมียร่ำรวยโดยไม่สุจริต หากินบนความทุกข์ยากของผู้อื่น ทั้งการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด การคดโกงผู้อื่น แม้จะมีเสียงสาปแช่งจากลูกหนี้หรือคนที่ถูกสองผัวเมียคดโกง แต่พวกเขาก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะทำแล้วรวย มีเงินทองมากมายมหาศาล จึงไม่สนใจว่าเรื่องที่ทำนั้นจะผิดหรือถูก พระทองทัพเดินลงจากบ้านด้วยจิตที่ไม่สงบนัก ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีแต่โยมพ่อโยมแม่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พระทองทัพจึงได้แต่ทำใจ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรม หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปี โยมพ่อโยมแม่ของท่านก็ล้มป่วยหนัก ไม่สามารถเดินได้ ทั้งสองนอนติดเตียง เงินทองที่หามาได้ต่างก็เอามาใช้รักษาตัวจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ทรัพย์สินอื่นๆที่ซุกซ่อนเอาไว้ เหล่าเครือญาติต่างก็พากันขนเอาไปหมด ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ทำให้พวกเขาเกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ถูกหักหลังคดโกงจากคนที่ไว้ใจ จนสุดท้ายทั้งสองที่ไม่มีใครมาดูแล ต้องนอนจมกองของเสียและเหม็นเน่าไปทั้งตัว พระทองทัพเพิ่งได้ทราบข่าวจึงเดินทางมาหาท่านทั้งสอง ซึ่งก็เป็นเวลาที่โยมพ่อโยมแม่ใกล้จะสิ้นใจแล้ว โยมพ่อพอจะพูดได้อยู่บ้าง จึงกล่าวกับพระลูกชายด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา พ่อกับแม่คงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน สิ่งใดที่เคยทำไม่ดีต่อพระในชาตินี้ พ่อกับแม่ก็ขออโหสิกรรมด้วยนะ อาตมาไม่ถือโทษโกรธอะไรหรอกนะ ยินดีให้อภัยต่อโยมพ่อโยมแม่ และอาตมาเองก็ต้องกราบขอขมา ที่เคยล่วงเกินโยมพ่อโยมแม่เช่นกัน ขอให้ท่านทั้งสองทำใจให้สบายเถิด เมื่อได้กล่าวขออโหสิกรรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่โยมพ่อโยมแม่กำลังจะสิ้นใจ ทั้งสองเห็นเปรตตัวสูงใหญ่ชะโงกหน้าเข้ามาภายในบ้าน มันเอื้อมมือเข้ามาเพื่อจะนำทั้งสองไปอยู่ด้วย ฮะ เปรตนั่นเปรตตัวใหญ่มันจะเอาชีวิตพ่อกับแม่ไปแล้วท่าน ท่านช่วยพ่อกับแม่ด้วย นายเทียนกับนางจำเรียงมองเห็นนิมิตก่อนใกล้ตายเป็นภาพเปรตมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วย พวกเขาหวาดกลัวมากพยายามร้องขอให้พระลูกชายช่วยเหลือให้พ้นจากเงื้อมือของผีเปรต แต่แล้วพระทองทัพก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ ท่านรู้ดีว่านี่คงเป็นสัญญาณของภพภูมิใหม่ ที่พ่อแม่ของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเปรต เปรตตัวใหญ่ยักษ์ได้ดึงเอาวิญญาณของสองผัวเมียเศรษฐีออกจากร่างไปในทันที ทำให้สองผัวเมียนั้นสิ้นใจไปพร้อมกัน หลังจากพิธีศพของทั้งสองได้เสร็จสิ้นลงแล้วพระทองทัพ ก็นำกระดูกของโยมพ่อกับโยมแม่ส่วนหนึ่งไปลอยอังคาร ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้ในเจดีย์บรรจุอัฐิภายในวัดที่ท่านพำนักอยู่ เพื่อแผ่เมตตาอุทิศบุญให้กับโยมพ่อโยมแม่มาโดยตลอด ทุกๆวันโกนวันพระ เสียงเปรตสองผัวเมียจะกรีดร้อง ดังไปถึงภายในหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวเป็นอย่างมาก บางครั้งชาวบ้านไปหาปลามาตอนกลางคืน เดินผ่านหลังวัดก็จะเห็นเปรตสองผัวเมียยืนอยู่ เพื่อจะขอบุญหรือขออาหารกับคนที่ผ่านไปมา ชาวบ้านจึงหวาดกลัวมาก ต่างก็เอาอาหารมาวางใส่ใบตองไว้ให้กับผีเปรตได้กิน แต่เปรตทั้งสองตนก็ไม่สามารถกินได้ เพียงแค่ได้เสพกลิ่นอาหารเท่านั้น จึงหิวโหยอยู่ตลอดเวลา จนถึงบัดนี้ เปรตโยมพ่อและเปรตโยมแม่ยังคงหิวโหย หิวทั้งบุญ หิวทั้งข้าวปลาอาหาร แม้พระลูกชายจะอุทิศบุญให้มากเท่าไหร่ แต่เมื่อทั้งสองไม่ได้มีใจยินดีในบุญ ก็ยากนักที่จะรับบุญได้ พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ไม่รู้อีกกี่ร้อยปี จะหมดเวรหมดกรรมไปนั่นเอง ถ้าคุณเป็นพระทองทับ จะอโหสิกรรมให้กับโยมพ่อและโยมแม่ เมื่อถึงคราววาระจิตสุดท้ายหรือไม่ แล้วถ้าเป็นคุณ จะกล้าแผ่เมตตาให้กับผีเปรตที่มาขอส่วนบุญกับคุณหรือไม่ มีใครเคยพบเจอผีเปรต มาเล่าสู่กันฟังใต้ Comment ได้นะครับ ไม่แน่ แถวบ้านคุณ อาจจะมีผีเปรตที่คอยขอส่วนบุญอยู่ ก็เป็นได้ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ